กู๊ดดีซีเอที่ดินทำเลทองสวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะพาไปดูแปลงที่ดิน ของจังหวัดลพบุรีนะครับสิบสี่ไร่นะครับแบ่งขายครับแปลงนี้ ต่อเนื่องจากแปลงที่แล้วนะครับยี่สิบเอ็ดไร่นะครับก็เราซอยขายหมดแล้วนะฮะ ทีนี้ก็ ตรงนี้สิบสี่ไร่แปดล็อกครับตอนตอนนี้ จองไปแล้วครับสี่ล็อกนะฮะเหลือสี่ล็อก ตรงนี้เนื้อที่ใช้สอยจะเยอะกว่านะครับจะอยู่ที่เจ็ดร้อยตารางวากว่าๆนะฮะ บางล็อกจะเจ็ดร้อยกับแปดร้อยเลยนะครับ ก็ถนนที่เห็นอยู่นั้นที่รถวิ่งก็คือถนนลาดยางนะครับ แปลงนี้จะไม่ติดถนนลาดยางครับแต่ก็จะห่างไม่มากครับ แนวดินที่เราถมไว้เห็นไหมครับตรงนี้จะเป็นถนนลูกรังครับกว้างแปดเมตรครับที่เราจะถมเข้ามา แล้วก็ข้ามแนวดินไปก็จะเป็น ยี่สิบเอ็ดไร่ที่เราจัดล็อกขายไปเมื่อครั้งที่แล้วนะครับ ตรงนี้ อ่าจะมีเพื่อนบ้านหนึ่งหลังขึ้นอยู่แล้วครับตรงนั้นนะฮะ แล้วก็ จะห่างชุมชนสองกิโลครับ สองกิโลเมตรนะตรงนี้เราจะเน้น เน้นวิวครับเน้นความสวยงามนะครับ เหลือแค่สี่ล็อกนะฮะ อ่า อย่าช้านะครับ เหลือล็อกหน้าหนึ่งล็อกเนื้อที่ เจ็ดร้อยตารางวากว่าๆนะครับเกือบเกือบ แปดร้อยครับเกือบเกือบสองไร่อ่ะ อยู่ที่สี่แสนสองนะครับ แล้วก็ด้านหลังก็จะอยู่ที่ประมาณ อ่าเนื้อที่เจ็ดร้อยตารางวาก็อยู่อ่าราคาประมาณ สามแสนแปดห้าพันครับ ที่เห็นตรงนี้นะครับคือ ตรงนี้คือหน้าวัด ตรงนี้ไฟฟ้าจะเริ่มจากตรงนี้นะครับ กับประปาครับจะเริ่มจากตรงนี้ ไปถึงที่ก็ประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย เมตรได้ครับ นี่ครับ พอพ้นโค้งไปนะครับก็จะเป็นที่แปลง สิบสี่ไร่นะครับ ตรงนี้คือทางลงนะครับนี่ ที่เห็นธงแดงๆนั่นคือเป็นแนวถนนนะครับที่เราจะทำถนนยาวลงไปนะครับ กว้างแปดเมตรนะครับ ถนนก็จะมีด้านข้างอีกครับท่านนี้ นี่ก็ที่ถมดินไว้คือเดี๋ยวปรับ เป็นถนนนะครับแล้วก็เป็นลูกรังนะฮะ กว้างแปดเมตรเหมือนกันครับ บ้านที่เราเห็นเมื่อสักครู่นะครับ เอ่อเมื่อตอนขามาผมไม่ได้ถ่ายทางเข้าให้ดูนะครับเดี๋ยวขาออกนะครับผมจะถ่ายทางเข้าให้ดู จากตรงที่เมื่อกี้นะครับออกไปเนี่ย ก็อยู่ที่ประมาณสองกิโลจะถึงหมู่บ้านละ ที่เราเห็นตรงนั้นคือเขาวงพระจันทร์นะครับด้านซ้ายก็จะเป็นเขาลังพัฒนานะฮะ ถนนก็จะเลาะเขาไปเรื่อยครับสองกิโล เลาะไปเรื่อยบรรยากาศก็โอเคอยู่ครับ สวยอยู่ฮะ ผมวิ่งถนนเส้นนี้ตั้งแต่เป็นถนนลูกรังนะครับ ถนนลูกรังที่แบบ สภาพก็ไม่ได้ดีมากนะครับ จนปัจจุบันเนี้ยเป็นลาดยางแล้วคิดดูประมาณสิบปีนะครับ ก็ถือว่าไวนะครับตรงนี้ เดี๋ยวเราข้ามสะพานไปนะครับแล้วพอข้ามสะพานพ้นโค้งปุ๊บ ก็ถึงหมู่บ้านแล้ว สำหรับท่านที่สนใจนะครับออยากมาดูที่จริงนะครับ หรืออยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็ได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ สอง เก้า ห้า สี่ หก หนึ่ง เก้า นะครับ เบอร์นี้เป็นเบอร์ไลน์ครับ แอดไลน์แล้วมาพูดคุยกันได้นะครับ สุดท้ายนี้ผมก็ต้องขอฝากแปลงที่ดินของจังหวัดลพบุรีนะครับ ไว้ให้พิจารณาอีกสักหนึ่งแปลงนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ต้องขออนุญาตลาไปก่อน ขอบคุณครับ